สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวต้มแดกขนมอีสานโบราณที่หากินยากแล้วครับ ถ้าบ่เฮ็ดกินเองก็คือสิบ่ได้กินดอกครับ เพราะว่าซุมื้อนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดขายแล้ว เริ่มต้นเฮาก็เอาข้าวสารเหนียวไปหม่าเด้อครับ เป็นเวลา3ชั่วโมง หม่าเป็นภาษาอีสานนะครับ ถ้าภาคกลางก็สิเอิ้นว่าแช่นั่นเองครับ จากนั้นเฮาก็มาขูดบักพร้าวกันครับ บักพร้าวที่เฮาใส่มื้อนี้ก็เป็นบักพร้าวเปียกผงเด้อครับ หรือภาคกลางเอิ้นว่ามะพร้าวทึนทึกนั่นเองครับ จากนั้นเฮาก็เอาข้าวที่เฮาหม่าไว้แล้ว3ชั่วโมงเด้อครับ มาตำครับพี่น้อง ผู้ใดอยากแล้วเร็วก็เอาไปปั่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องปั่นปั่นครับ จากนั้นเฮาก็มาคั้นกล้วยครับ กล้วยที่เฮาใส่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเด้อครับ จำนวน20หน่วยเด้อพี่น้อง คั้นจนกว่ามันสิเป็นเนื้อเละๆเลยเด้อครับ เละแบบนี้เลยครับพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาบักพร้าวมาผสมครับ บักพร้าวมื้อนี้ก็สิใส่1ถ้วยแกงเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยข้าวที่เฮาตำไว้แล้ว2ถ้วยครับ ใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานจักครึ่งกิโลเด้อพี่น้อง จากนั้นเฮาก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเพื่อตัดความหวานแหลมของน้ำตาลนั่นเองครับ อยากเพิ่มความหวานให้ใส่น้ำตาล แต่ถ้าอยากได้ความรักยาวนาน ให้ใส่ใจเด้อครับพี่น้อง คนทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็นำไปห่อได้เลยครับพี่น้อง ห่อเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาไปนึ่งประมาณ30นาทีหรือจนกว่ามันสิสุกพู้นล่ะครับ ส่ำนี้เฮาก็สิได้ข้าวต้มแดกไว้กินแล้วครับ มาบัดนี้ครับพี่น้อง ได้เวลาชิมแล้วครับ พร้อมแล้วก็โมมโลดครับพี่น้อง รสชาติก็สิหวานๆมันๆครับ มีความมันจากมะพร้าวนั่นเองครับพี่น้อง เหนียวๆนุ่มๆแซ่บดีครับพี่น้อง เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ได้ด้วยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ